Hello again, yeah. Ah, why is have many many like ตะไคร่อ่ะขูดๆก่อน แค่บอกเติมน้ำเติมน้ำเข้าไปแทนแล้วกัน ดูดน้ำออกมาหน่อย คือมันไม่ช่วยเหมือนที่ต้องการให้มันช่วยเลย อย่าเข้ามาในนี้นะลูก โว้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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อุ้ยมีลูกปลามาจริงด้วยแป๊บนึง ทุกคนนี่มันเรื่องใหญ่ละแป๊บนึงนะ ผมจะเอาน้ำไปไว้ที่บ่อ บ่อ อู้กางเกงเปียกอู้อู้หนักแล้วอู้ แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะฮะทุกคนรอตรงนี้นะฮะ เราจะได้น้องแล้วอือ มานี่ดิลูกมาดีๆ มาเร็วๆมาเร็ว อ๋อมันไหลออกแป๊บนึงนะ ทำไงกับหนูดีลูก อ๋อ คือหนูติดกระชอนออกมา หนูขึ้นได้ไหม หนูขึ้นได้ไหม ดูนะลูกนะ ทำไงดี ทำเจียงไหนดีทำจากไหนดี อันนี้แล้วกันนี่น่าจะได้ โอ้ยตรงนั้นได้ไง เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว เข้ามาเลยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อมานี่มานี่มานี่ มานี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบ สักที สักที ฉันเหนื่อยมากไหม คือเกงฉันเปียกหมดแล้วนะ ฉัน เหนื่อยมากนะ เท้าจะเป็นแผลเลย โดนอะไรขูดมาเนี่ย โอเคต่อ ต่อไปขั้นตอนที่เหนื่อย ไม่ต่างกับเมื่อกี้ เมื่อกี้โดนอะไรขูดมา ขาโดนอะไรขูดอ่ะ ไม่รู้ไม่ทราบ I don't know have no idea จะวางไว้ตรงนี้นะครับ เหนื่อย ฮึบ I have no idea เลยนะฮะ เทรนเนอร์บอกว่าข้างขวาเนี่ยกรามข้างขวาเราไม่มี งั้นเราต้อง งั้นเราต้อง เราต้อง เราต้อง ยกข้างขวาเยอะๆนะฮะ อุ้ยแสบขาจัง ฮึบนะฮะฮึบฮึบ ปกติไม่เคยทำมือเดียว อ่าได้ละ แล้วก็จะ นำเอาอุ๊บโอ้ ไม่เหนื่อยวะ มือเดียวมันเหนื่อยมาก อุ๊บนะครับแล้วก็จะเอาอันนี้มานะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปที่สนุก การเท ไปเลย โอเค โอเค ถือว่าเสร็จแล้ว แล้วก็อีกบ่อ เหนื่อยมากนะ แค่มือเดียว อ่ะ อาบน้ำใหม่ชัวร์ มาว่านี่ ต่อไปนะครับเราจะเป็นการ นั่ง นั่งทำไรไม่รู้ นั่งเอากระบวนมากัน จานนี้นะครับจานนี้ มา ตักเปลี่ยนน้ำ พรึบพรึบพรึบ คือฉันแล้วก็เรามี เรามีน้องตัวนี้ที่ย้ายจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็จะปล่อยน้องไป ทาดา แล้วคนเป็นน้ำก่อนเปล่าวะ แล้วคนเป็นน้ำก่อนไหม แล้วคนเป็นน้ำก่อนค่อยใส่น้องเข้าไปด้วยซ้ำ อุ้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวขอเย็บที่หน่อยลูกนะ ทุกคน เอ้าไปไหนแล้ววะ เป็นนะมันม่วงไม่ใช่มันม่วงมันเผา เผาอยู่ไหนลูก นี่มันเผาอยู่นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่ไงเห็นไหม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  ลืมกดกล้อง นี่ ไต่ หอยมัน featuring กันอีกแล้ว นี่ไงอยู่นี่ไงอู้ สวยมากลูกแม่ ไปแล้วโอเคเดี๋ยว เริ่มจากการตักน้ำออกก่อนนะครับ พรึบพรึบพรึบ เราต้องตักน้ำประมาณ กี่ขันไม่รู้โอ้โหสีน้ำไม่เป็นไร อึ๊บ เป็นตัก อู้เจ็บไหมลูกวันนึงเช็คสภาพ สักครู่ Where are you? Did you hurt? Do you hurt? I'm so sorry นะ I'm not ตั้งใจ you know นุ่มมากเลย นุ่มเกินบางทีนุ่มมากแน่นมาก พื้นที่เราปูให้น้องนุ่มมาก นุ่มเหลือเกิน เหนื่อย นี่ เอ้ยนี่ก็ดีนะมันจะได้เอาเศษเศษออกไปให้หมด เศษดิน จะได้แล้วแหละ แล้วก็ตักน้ำใหม่ขึ้นมา อ่า อ่า ไม่เห็นเลยใช่ไหม ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน น่าจะเป็นฝุ่นจากดิน I'm changing water for my for my fish. คือทุกคนดูไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่า ผมผมก็ดูไม่รู้เรื่อง I think วันถังเนี่ยน่าจะโอเคสุดๆแล้ว อ่าเห็นไหม น้ำไม่ต่างจากเดิมแต่ว่าเราใส่น้ำใหม่เข้าไปก็จะแบบน้ำสะอาด แต่ว่าน้ำขุ่นเนี่ยไม่ได้แปลว่าน้ำไม่สะอาดนะครับ มันเป็นเป็นเพราะขี้ฝุ่นไงแต่พอขี้ฝุ่นมันตกตะกอนอ๋อ ขี้ฝุ่นมันตกกระตอนลงไปตกตะดอตกตะตอนตกกระตอน เฮ้ย ตกตะกอน โอ๊ยเหงื่อ ตกตะกอนลงไป มันก็จะแบบว่า ใช่เขาจะ finish นะครับ ส่วน ที่น้องพอขอปลามานะครับเลยไม่ว่างให้น้องพอนะครับก็คือ สองในสามตัวนี้นั่นเอง เห็นไหม ฮัลโหล เราจะหยิบขึ้นมาให้ดู ไม่เป็นไรเป็นว่าวันหลังแล้วกันครับ <laughs> มันเหนื่อยอ่ะทำไมหนูหนูโชว์โชว์หน่อยลูกมีไข่ไหม มีไข่ไหม มีไข่ไหม ไม่มีไม่มีตัวเมียเลยเหรอ ไม่มีน้องๆไม่มีคนคนคนถวยคนถวยเลยเหรอ คนถวยไม่มีอ๋อลืมแผนกล้องไม่มีคนถวยเลยเหรอ ไม่มีคนถวยเลยเหรอ มีคนถวยเลยเหรอ ไม่มีจริงเหรอ ผู้คนหล่อคนหล่อเฮ้ยหรือคนสวยอยู่บ่อนี้ ให้คนสวยไหม คนสวยไหม นี่ไม่ใช่คนละสีเลย คนสวยไหมใช่คนสวยไหม คนสวยไหม คนสวยไหม คนสวยไหมคนสวยไหมคนสวยไหม ดูไม่ยากครับต้องดูด้านข้างดูตรงนี้ไม่ได้หรอกผม ผมเดาเอาดูจากทรงคือถ้าเกิดตัวเมียทองเขาจะมีความป่องๆกว่าแต่ผมนี่ผมรู้สึกว่านี้ทรงว่าตัวเมียอันนี้ตัวผู้หมดเลย คือไม่รู้ว่า น้องอาหารน้อยไปหรืออะไรยังไงแต่รู้สึกว่าหรือตัวเมียหมดวะ นี่ก็ I don't know อะ ผมลองจับขึ้นมาดูนะแต่นี้มันไม่ได้มันต้องเป็น ฉันก็เปลี่ยนกล้องตอนไหน ไม่ได้กดเปลี่ยนกล้องเลย อ่ะมาละ โอ้สวยมากทรงสวยมากนะครับตัวนี้ ซี เอฟ กัน นี่นะครับ นี่ขอดูนะผมขอดูไปหนึ่งนะ คือทางนี้ได้ไหมลูกคือมองไม่เห็นนะ อันนี้ตัว ตัว ตัวอะไรไม่รู้จะสีสวยมากเลย ตัวเหมือนจะตัวผู้นะครับอุ้ยหางบานมากดูดิ I think ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ขอชื่อว่า มังกรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอ่ะ อ่ะทุกคนไม่เห็นโทษ ผมถ่ายเห็นวิวรบกวนถ้าเกิดใครเอาไปตัดรบกวนช่วยช่วยตัดออกกันด้วยนะครับขอบคุณครับลืมเห็นห้ามถ่ายวิวบ้านโทษโทษตัวเองนะ ทุกคนใครก็ได้ที่อัดรบกวนตัดออกนะ please cut out นะครับ please cut out จะหันไปด้านนี้นะฮะ นี่คิดว่าน่าจะตัว please cut out นะครับขอขอขอตัดตรงนั้นหน่อยให้หน่อยนะครับ ลืม โอ้ยตายแล้วโดนด่าแน่ๆนั่นนะฮะน่าจะตัว ตัว ตัว คือมองไม่ชัดอะหนูนึงนะ ครับประนึงไลฟ์อยู่นะพ่อว่าไงจ๊ะ ไม่รู้ว่า อะไร ไอ้ผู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 ้นี่ตัวนี้ผู้ตัวนี้ผู้ ผู้นี่ผู้ นี่ผู้ เอ่อ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเคผู้ อันนี้ผู้นะครับจับน้องใส่ใส่มาปึ๊บ อืม อ่าอันนี้ผู้นะครับเราจะมาทำพันธุ์ต่อกันดีกว่า ตัวไหนเป็นตัวเมีย เอาตัวเดียวพอลูกตัวเดียวพอตัวเดียวพอเอาไปตัวหนึ่งให้หน่อยได้ไหม ขอดูตัวเดียวก่อนได้ไหม เก่งมากฮึบ ฮึบโอเค ไม่เห็น ตัวนี้ตัวผู้อีกแล้วเหรอ อันนี้ผู้ยังเห็นได้ชัด ขี้บ่นเขาจะมีแบบความ อันนี้ตัว ไม่เกล็ดพองเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกล็ดพอง อ๋อไม่ใช่เกล็ดพองมุมสะท้อน หนูตัวอะไรลูก คืออย่าอย่าหลบหนีกันได้ไหม หนูหล่อไหมลูกหนูหล่อลูกใช่เห็นละหนูหล่อ สุดท้ายมา หนูเป็นตัวอะไร ใครรู้บอกที วันนี้มาเก่งมาก โอเคครับ ตัวเกือบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็ว่าทำไมไม่ท้อง เพราะให้สามพูดสามตัวอยู่เนี่ย ครับหนึ่งนะ เฮ้ยเหมือนตัวพูดจริงๆงั้นนะ ทำไมพูดล้วนเลยอ่ะ กระโดงหน้าดูกระโดงหน้าสิ อันนี้กระโดงไม่ใหญ่มากนะครับถือว่าแต่ว่าทรงถือว่า น็อตเออใหญ่ใหญ่อยู่แต่ว่าน้องไม่มา ตัวผู้ชอบหนีตัวผู้ชอบหนี เลี้ยงไม่ยากเลยครับ น้องเลี้ยงไม่ยากเลยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคิดว่าน้องเป็นตัว หรือไม่ชัวร์ลูก อันนี้มาทางนี้ทางนี้ สีสวยสวย ตัวผู้ครับจบจบข่าว ตัวผู้หมดเลย อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ทำไมตัวนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ ทำไมหางขาดอะลูก ไม่เข้าใจ ตัวนี้คือตัวเมีย แต่หางขาดหมดเลยลูก คือถ้าไม่มีเมียเนี่ยแล้วก็ คือรักกันได้ครับ ทุกคนรักกันได้แต่ว่า คือเราจะไม่สามารถสืบทอดต่อยอดได้เลย โอ้ยนี่ว่าน้องน่าจะพิการแน่ๆเลยตรงนี้ น่าเลยเอง อู้เหงือกบวมด้วยเหรอเดี๋ยวก่อน ตัวนี้จะตัว แล้วก็จะตัวผู้เหมือนกัน ตัวผู้เหมือนกันตัวผู้หมดเลยครับ ตัวผู้หมดเลย นี่ตัวเป็นซีรีส์วายใช่ อันนี้ตัว ทำไมหางเปื่อยอ่ะ ทำไมหนูหางเปื่อยลูกทำไม อ๋ออาจจะไม่เปื่อยอาจจะยาวเฉย ใช่ไหมบอกพี่ว่าแค่ยาวไม่ได้เปื่อยใช่ไหม ก็ตัวผู้ <laughs> ซีรีส์วายซีรีส์วายทั้งบ่อ อืมตัวผู้ครับ มี marriage นะ มันจะมี marriage เยอะเป็นส่วนใหญ่ อืม อืมตัวผู้ครับ อายุน้องน่าจะเยอะอยู่ ตัวผู้ครับผู้มันตลก ไม่มีทายาทแล้วลูก อยู่กัน อย่าซีรีส์วายกันเถอะแต่ดูเป็นพี่น้องกันนะ แค่พี่น้องพูดมา ไม่เคยได้ยินหรอไม่เคยได้ยิน ซื้อตัวเมียเพิ่มส่วนใหญ่เขาไม่ขายตัวเมียตัวเมียหายากมากมาก มืดแล้วอะ เป็นไร เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง โอ้โห แค่พี่น้อง พูดมาได้ไงคำนี้ ออกแล้วแหละอันนี้ใช้ไม่ได้ลูก หนูไม่พูดเลย เฮ้ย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  เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องกวาดน้ำออกก่อน อีไว้ตรงนี้ โอ้ยเปียกทั้งตัว สวัสดีครับ